การตัดสินใจของพระอาจารย์คนนี้เปลี่ยนทั้งหมู่บ้านตลอดไป ท่านปลูกต้นเบญจมาศไว้ในวัดครับ ออกดอกสีเหลืองอร่ามส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่ววัดเลย ชาวบ้านก็ต่างชื่นชมในต้นเบญจมาศนี้ พระอาจารย์จึงมักสอนว่าธรรมชาติให้สิ่งสวยงามแก่เรา จงเรียนรู้ที่จะชื่นชมและแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น วันหนึ่งเนี่ยมีชาวบ้านมาขอต้นเบญจมาศไปปลูกที่บ้าน ท่านก็ยินดีแล้วก็แบ่งต้นอ่อนให้ พอชาวบ้านคนอื่นๆรู้เข้าเนี่ยก็พากันมาขอเช่นกัน พระอาจารย์ก็มอบให้ด้วยความเต็มใจ ไม่นานเนี่ยต้นเบญจมาศในวัดก็ถูกขอไปจนหมดครับ ไม่เหลือแม้แต่ต้นเดียว ลูกศิษย์วัดก็รู้สึกเสียดายที่ไม่มีกลิ่นหอมในวัดอีกแล้ว พระอาจารย์เลยบอกว่ามันไม่ได้หายไปไหนหรอกหนึ่งปีผ่านไปลูกศิษย์เริ่มสังเกตว่าทั่วทั้งหมู่บ้านเนี่ยเต็มไปด้วยดอกเบญจมาศสีเหลืองอร่าม ส่งกลิ่นหอมไปทั่วทุกแห่งไม่เพียงแต่ภายในวัด แต่ยังอบอวลไปทั่วชุมชน พระอาจารย์จึงสอนว่าสิ่งดีๆที่เรามอบให้คนอื่นไม่เคยหายไป แต่มันจะขยายออกไปและส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ชีวิตที่มีคุณค่าเนี่ยไม่ได้วัดจากสิ่งที่เรามี แต่วัดจากสิ่งที่เราให้ เมื่อคุณช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยคุณไม่ได้เสียอะไรเลยครับ แต่คุณกลับได้พลังบวกที่มากขึ้น เพราะยิ่งให้ยิ่งเติบโต ยิ่งส่งต่อ ยิ่งงดงาม